กราบสวัสดีแม่เอาบองโอนเด็กโนสระโนแสระบาดพบกับผมเช่นเคยนะขมาดชมอโอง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  วันนี้เราอยู่กับทุน800 บาทนะหลังจากครั้งที่แล้วทุนหลักสิบเรามาทุนหลักร้อยดูว่ามันจะเป็นยังไงมาทุกคน เต็มจอไปดิครับผม เปิดมาอย่างนี้ทุกคนก็รู้ว่าผมจะเป็นยังไงต้องมีบวกกันแน่ๆล่ะ ผมมากับดวงผมบอกเลย ผมมากับดวง มา นี่ไงดูดิแต่ละดอกเข้าเต็มจอไปเน้นๆเลยนะ76 บาทโอ้โหเคมาอีกครับผม57 บาทนะ มา ตอนนี้ฝนก็ ยังไม่หยุดตกนะทุกคนก็ลินนิดนึงฟ้าครึ้มๆฟ้าครึ้มๆลินนิดหน่อย มาเจาะด้วยปังเข้าไปผมหัวเขียว115 บาท มา เอาดีเอาหน่อยอย่างเงียบอย่างนี้ไม่ชอบเลยนะ เจมาครับผมต่อด้วย เอครับผม38 บาทยังไงต่อไหวหัวแดงเข้าไป288 บาทผมบอกแล้วผมมากระดวงนี่ดูดิ336 300 บาท จริงๆถ้าแบบว่าพอแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าผมแบบ มันไม่พอสำหรับผมไง ผมเป็นคนโลภนะทุกคนแต่แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะได้ฮะแล้วก็เนี่ยทุกคนก็มาชมกันเลยแต่ว่าสำหรับคนแบบเอาแค่300ก็300ก็พอละไม่ต้องไปต่ออะไรมากมาย300บางคนใช้ ก็น่าจะได้นะทุกคนกับข้าวมื้อหนึ่งนะ300ก็โอเค แต่ว่าเนี่ย เข้า scatter เน้นๆโอ้โห ผมยังชอบเลยเวลาแบบพรึบมา scatter อย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียเวลาล่ำไรอะไรมากมาย มา หัวเขียวครับผม96 บาทนะ เคมาอีกเต็มจอไปที่208 บาทหัวชมพูวายมา96 บาท อีก400 บาทตัวเลขกลมๆ มาเคมาครับสวยๆดอกนี้ ไม่มีต่อมาอีก5หมุนอีกคูณ10เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยเจนี่8 บาทหัวเขียวอะไรมา เจโอเคครับผมโอ้โหเจมาเป็นหัวเขียวนะ224 บาทเจต้องไหลมาแล้ว ไม่มา 339 บาทนะดอกนี้เน้นๆ เฮ้ยแตกในอีกไหมนี่อีกหนึ่งตัวเฮ้ยอีกตัวเนี่ยอย่างนี้มีลุ้นอยู่ไอ้แต่อันเนี้ยไม่มีลุ้นอันนี้ไม่มีลุ้นเลย อีเวน โอ้กุละโศก หมดละหมดละชีวิต ไม่มีอะไรเลย มา ครั้งสุดท้ายโอ้โหดูดิมันมาอยู่นี่2ตัว875 บาทนะรางวัลรวม ก็ไม่ถือว่าก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเราก็บวกมาเกือบพันแล้วนะทุกคน มาเจมานี่ไงตามคำขอ9 บาท คิวมาไหมไม่มา10ครับผมโอ้ เจ นี่ไง3 บาท 20 เคต่อไปด้วย57 บาทนะ มาดิครับมาดิ โอ้โหนิ่งว่ะ เอ้ยเฮียตกใจหมดมึงก็ค้างซะให้เสียวเลยโอ้โห เนี่ยมันเริ่มมาทุกคน scatter แบบเริ่มโผล่มาให้เห็นอย่างนี้ละแสดงว่ามันกำลังจะมานะทุกคนนะ รอปั่นอีกสักนิดเพื่อให้มันเข้า ปั่นอีกสักนิดเพื่อให้มันเข้ามา เอาสักหน่อยอ่ะ โอ้โห10ครับผม9 บาท 60นะ ไล่มาต่อ ว้า มา scatter เริ่มมาแล้วทุกคนเราอดทนอีกนิดนึง อดทนอีกนิดเอ้ย มาครับเคมาครับผม หัวเขียวมาไหมไม่มาว่ะเฮ้ย เจมาครับโอ้โหสวยๆ ดอกนี้เราเพิ่ม bet ก่อนแป๊บนึงนะมันยังไงมันก็ต้องเริ่มมาแล้วเราก็ต้องจัดให้เลย จัดให้เลยจัดให้เลยจัดให้เลยจัดให้ไหมจัดมาจัดมาครับผม มาดิครับมาดิมาดิมาดิโอ้โหเต็มตีครับ7 บาท 20วายไม่มีตัวเชื่อมมาเฮ้ย QJ โอ้โห JQ ปังเอาอีก60 บาท ในต่อ Y มีตัวเชื่อม ทั้ง Y ทั้ง scatter เริ่มโผล่มาแล้วทุกคนผมเริ่มมีหวังนิดๆละ บอกให้ทุกคนอดทนเนี่ยแต่ผมอดทนไม่ไหวเพราะแม่งดูดิทุนหายกำไรหดปะโท โอ้ ไปยังไงต้องสู้วะเหมือนในภาพทุกคนเราจะขุดเพชรใช่ไหม เรากำลังจะขุดแม่งเราท้อโอ้โหนี่ไง บอกไม่ทันขาดคำโอ้โหในที่สุด มาตามคำขอ มา ให้คุ้มกันที่เสียไปหน่อยสินะ1,000 เมื่อกี้ ให้คุ้มกับที่เสียไปหน่อยลูกพี่เอ้ย เจมา28 บาทจะคุ้มเสียไหมล่ะ คุ้ม โอ้ยดูดิ28 บาทไอสัตว์เอ้ย มาอย่างนี้ได้เพิ่งได้100เอง อุตส่าห์รอตั้งนาน ไม่จัดให้หน่อยเหรอโอ้โหวายมาเชื่อมกับปังเข้าอีกผม230เริ่มละเริ่มละเริ่มมาละ มาอีก3 ครั้งในคูณ14เอาหน่อยเอาหน่อย1 ครั้งครับ10มา16 บาทนะ มาอีกโอเคหัวฟ้า230จะถึงพันไหม จะถึงพันไหมล่ะ โอ้โห684 บาท ไม่ถึงพันว่ะ ไอสัตว์เอ้ย หัวเสียเลยหัวร้อนโอ้โหนี่192 บาทหัวฟ้าดอกนี้ มา10มาครับผม ยังไงต่อครับเจมาปังเข้าอีกผม9 บาททุเรศ โอ้โหโอ้โหวายเชื่อมา99 บาท เดี๋ยวต้องอย่างนี้สิ นี่เริ่มมาขึ้นมา1,200แล้ว ยังมีรุ่นอยู่นะ ยังมีรุ่นอยู่อีก75มันต้องอย่างนี้สิ ไปเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดก่อนไหนๆก็ไหนๆละเอาให้สุด เอาให้สุดเอาหน่อย เอาหน่อยนี่หลากสีหลากสันกันเลยทีเดียวมองไม่ทัน <laughs> คิวไหลมา เต็มจอนี่44 บาท หัวเขียวมาอีกผม28 บาท ไม่ใช่หรอกมองไม่ทันทุกคนเป็น44 บาทแล้วนะ มาอีกไหมไม่มา10มาครับผมสวยๆคิวไหลมาดิไม่มาอีกละ คิวแม่งมาอะไรตานี้เวน หัวเขียวไป192มา เริ่มบวกขึ้นมาคืนนั้นทุกคนไอตอนเข้า scatter เมื่อกี้มา 1,100 อ่ะตอนนี้แม่งก็เท่าเดิมไอ้เหี้ยกูจะพูดทำไมวะเฮ้ยไม่นี่เมื่อกี้เต็มดอกเลยเต็มดอกเต็มหน่วย ทั้งต้นทั้งดอก แต่มันก็ลดกลับคืนอีกแล้วดูดิ ลดเร็วเหลือเกินโอ้โห เราเลือดลูกพระเจ้าตากเราอย่ายอมแพ้เราต้องสู้ต่อ มาเอาหน่อย เอาหน่อยดิยังได้ลุ้นอยู่ เอาหน่อยลูกพี่ เอาหน่อย เอา เชี่ยแม่งทองอย่าง <coughs> โอ้ยลุ้นเจ็บคอมา ได้ต่อยัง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 ได้ ไม่ สู้ต่อสู้มันสู้มันทุกคนอย่ายอมสู้มันไปเลย อ่ะมา10มาครับเต็มจอไปเลยครับผม51 บาท มาอีกมาอีก10มาอีกแล้วครับผม3 บาท วายมาเชื่อมเคไปดี38 บาทนะ ยังไงต่อยังไง หลักสีหลักสันจริง57 บาท มา นี่อย่างนี้272นะ ไหนๆก็ไหนๆละ จัดแม่งให้สุดไปเลย เอาสักหน่อยเถอะเข้าอีกสักครั้งเถอะลูกพี่เฮ้ยวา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 ยปังเข้าอีกผม364 บาทโอ้โหเบ็ดเราสูงแม่งดีอย่างนี้เอง มาเฮมาครับผมโอ้โห มาอีกมาอีก หัวฟ้ามาดี16 บาท เคมาอีกครับผม12 บาท ไม่ไอ นี่หัวเขียวมา6 บาท 40นะ โอเคหัวเขียวไปอีก28 บาท มาอีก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 เต็มจอไปดิ70 บาท 40 สตางค์ มาอีกมาอีกมาอีก นี่อีก73โอ้ เหนื่อยเข้าสักทีเถอะ แม่งเอ้ย จัดให้ตามคำขออีเวน ก็รอตั้งนาน แม่งเหนื่อย สุดท้ายแล้วเป็นไง ความอดทนโอ้โห 3,302 บาทดอกนี้โอ้โห เย็ดเค โอ้ยแม่งน่าจะเข้าลึกกว่านี้นะน่าจะคูณสัก20ไปแล้วอ่ะ โอ้โห ความอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ความอดทนอะไรความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงโอ้โหอันนี้แบบเห็นผลเลยทุกคนผมสะอดทนอดกั้นมานานนี่ไงผลที่ตามมาผมบวกมา 6,048 บาทแล้ว แม่งเอ้ย โคตรสุด พอแค่นี้ผมเอาแค่นี้แหละทุน800ทุนกี่บาทไว้เฉยกูก็ลืมโอ้โหมัวแต่ลุ้นจนเลขตัวเลขมันไหลเข้ามาไหลเข้ามาในหัวจนลืมเลย อ่ะ ไปไหลๆไปอันนี้แบบไม่สนใจละดอกเมื่อกี้ผมพอผมจุกผมโชว์ผม นี่เนี่ยถ้ามันคูณ24นะ ผมว่ามีหมื่นอะจริงๆ ผมว่าผมพอแล้วนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องกะแมสล็อตด้วยนะสำหรับกับผมคำมาจมองลาทุกคนกันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ